ไอ้มนุษย์ชั่ว ไอ้เงาหัวขาด
อย่าไปฟังมันเลยเจ้าค่ะ
ดูแลวิมาลาไว้
ไม่มา
พี่จะฆ่ามัน โทษฐานที่มัน
อย่าจับน้องเลย
ลองดีกับกู ชาละวัน
ผมเจ้าค่ะ ผมอย่าไปสู้กับมันเลยนะเจ้าค่ะผมเจ้าค่ะ ผมพี่อย่าสู้เลย ผมเจ้าค่ะเพียงเท่านี้ก็เจ็บมากพอแล้วผมเจ้าค่ะ ใจพี่จะขาดแล้วผม
สารวันนั้นบาดเจ็บด้วยแต่ก็สู้เพื่อศักดิ์ศรีของตน
พี่ผมพี่ระวังตัวด้วย ผมเจ้าค่ะ
กล้าไหม มา
ผม น้องนะเจ้าค่ะ บอกแล้ว ผมเจ้าค่ะ พี่ ผมเจ้าค่ะพอเถอะเจ้าค่ะ ขอร้องอ่ะพอได้แล้ว พอได้แล้ว
ต่างคนต่างสู้ แรงโท
พอได้แล้วบอกเจ้าค่ะ
ไป
บอก
ชาละวันพลาดท่า ประคองขึ้นพื้นแผ่น เขียนยันปิดลง ตรงหัวหาง พระคำดลต้นคางแสก หน้า สายสิญ เข้ารัดปัดพ้น มนตรา ชาละวันทับตาปริบปริบ เลือดสิ้น ไป คือสายสิญ เหนียวรังเช่นบังเหียน ขวดดาบชนะเขียน ตะเคน ใหญ่ สุดแสน หนาวเหน็บเจ็บอนาถเจียนขาใจ ทนไม่ไหว ชาละวัน พลันสิ้น ลง
อวสาน ตำนานชาละวัน ขอบพระคุณเสียงปรบมือที่มอบให้ กับทีม
บุอดิเทพพระเอกผู้นำผู้พี่น้องแบดฟ้ารุ่ น้องโบอัญมณีและผู้บริหารทีมงาน คุณพี่ปัญญาดวงใจ หากมีความดีขอยกให้กับคุณแม่น้อย พรหมสุวรรณที่ให้เกียรติติดตามผลงานและติดต่อให้มาทำการแสดงณสถานที่แห่งนี้วัดลาดชโด ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพที่ที่ไหนสมความมุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยรุ่งเรืองเจริญทุกครัวเรือนให้มีแต่ความมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีตลอดปีและตลอดไปจากทีมงานการแสดงของมาตรฐานสุพรรณบุรีอติเทพฟ้ารุ่ง
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมาย